สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะที่ครูเคยสอนหนูไปนะคะ เป็นการการค้นหาข้อมูลอีกแบบหนึ่งที่ครูให้หนูเอาหมาบวกแมว มีบวกมีลบมีฟันหนู มี and แล้วก็มี or ยังจำกันได้ใช่ไหมคะอ่ะวันนี้นะคะครูจะมาทบทวนแล้วก็มีงานให้ทำเนาะ งานไม่ยากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนเลยว่าจะต้องทำยังไงบ้างอ่าการค้นหาข้อมูลโดยระบุประเภทของไฟล์นะคะ ก็จะมีหลายๆไฟล์ด้วยกันเลย ประเภทแรกเลยนะคะ ไฟล์เอกสารเนาะ ไฟล์เอกสารนะคะ นามสกุล คำว่านามสกุลของไฟล์นะคะ ทุกครั้งจะมี dot dot ก็คือ doc ถ้า doc อันนี้นะคะ จะเป็น dot เกี่ยวกับ Word Microsoft Word ส่วน dot pdf ก็จะเป็นเกี่ยวกับของ พี ดี เอฟ ซึ่งสองไฟล์นี้จะมีความแตกต่างกันนะคะ ไฟล์ที่มีความแตกต่างกันคืออะไร ไฟล์นี้นะคะ ไฟล์ .doc นะคะ dot คือสามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ พี ดี เอฟ ไฟล์นั้นไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ อ่า ต่อมานะคะ ไฟล์รูปภาพ ไฟล์รูปภาพนะคะ ก็จะมีหลายประเภทไฟล์เลย แต่ที่นิยมนิยมนะคะ ก็จะมี .jpeg jpeg กับ .png และอีกอันหนึ่งนะคะ .gif สามอันนี้ที่ครูพูดเนี่ย มัน มันมีไฮไลท์หลักคืออะไร คือถ้าเป็น GIF นะคะ จะเป็นภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวดุกดิกไปมา อ่า ต่อมา ถ้าอันนี้ครูขอพูดตัวย่อนะคะ .jpg เจ พี จี เนี่ยจะเป็นภาพเดี่ยวภาพนิ่ง มีหน่วยเป็นพิกเซล นักเรียนรู้จักพิกเซลไหมคะ พิกเซลที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆเรียงต่อกันที่มีหลายล้านพิกเซล เวลาเราจะเลือกกล้องใช่ไหมคะ เราก็จะต้องดูว่าภาพถ่ายเนี่ยมีความคมชัดกี่พิกเซล ต่อมา .png .png นี้นะคะ ให้นักเรียนนึกถึงโลโก้โรงเรียนที่มีรูปโลโก้ใช่ไหมคะ ส่วนพื้นหลังก็จะเป็นใสๆ อ่า เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูแต่ละไฟล์นะคะ ตอนนี้ครูขออธิบายไปก่อนนะ ต่อมาไฟล์ตารางการทำงาน ไฟล์ตารางการทำงานเป็นแบบไหน เป็นแบบใช้ Microsoft Excel Excel ที่มันเป็นสีเขียวๆ เป็นตารางข้อมูลอ่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะว่าว่าเป็นแบบไหน ต่อมาไฟล์ Animation นะคะ ไฟล์ Animation ก็เป็นเกี่ยวกับพวกวิดีโอ ภาพเคลื่อนไหวแบบมีเสียง อ่า จะมีเป็น .swf แล้วก็ .เอ็ม พี โฟร์ นะคะ สองไฟล์นี้นะคะ จะเป็นไฟล์สำหรับไฟล์ Animation หรือเป็นไฟล์วิดีโอ ที่เราเห็นมีภาพ มีเสียง มีเคลื่อนไหว อ่า ต่อมาในการค้นหาไฟล์นะคะ อันนี้ในตามตัวอย่างใช่ไหมคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนค้นคำว่าวิทยาศาสตร์ประถมศึกษา .pdf ดังภาพ เมื่อนักเรียนนะคะ อ่า ครูให้เวลานะคะทุกคน เปิด Google ค่ะ อ่า ทุกคนเปิด Google นะคะ เปิดหรือยัง อ่า อืม ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่ Google นะคะ อ่า ทุกคนเปิดมาเป็นหน้าเหมือนครูหรือยัง อ่า พอเปิดหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าให้พิมพ์คำว่าวิทยาศาสตร์ อ่ะ พิมพ์พร้อมกัน วิทยาศาสตร์ อะไรนะ ประถมศึกษา อ่า พิมพ์คำว่าวิทยาศาสตร์ประถมศึกษาปุ๊บ .pdf อ่า .pdf นักเรียนต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ อ่า จากนั้นให้นักเรียนกด enter อืม นักเรียนกดหรือยัง ได้เหมือนครูไหมคะ อ่า เมื่อนักเรียนนะคะ กดได้เหมือนครูปุ๊บ ให้นักเรียนลองคลิกไฟล์เนาะ คลิก อ่า อย่าคลิกเหมือนครูก็ได้ เลือกอันแรกนะคะ หนูสังเกตนะคะ มันจะมีตรงนี้เนาะ เขียนว่าเป็น พี ดี เอฟ อ่า ลองคลิกไปปุ๊บ อะไรขึ้นมาเอ่ย อืม อ่า เป็นไฟล์ใช่ไหมคะ ไฟล์งานเนาะ พี ดี เอฟ ใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนนะคะ เปิดใน Google สัก สาม นาทีเนาะ เออ แล้วก็ลองหาข้อมูลไป อ้าว ครูมาแล้วนักเรียนค้นหาได้ถึงไหนแล้วคะ อ่า โอเค จากนั้นนะคะ ครูให้หนูนะคะ ค้นหาไฟล์ อีกไฟล์หนึ่งว่า อันนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วเนาะ ต่อมาให้ลองกดค้นหา เขียนคำว่าไฟล์ ดี โอ ซี อ้าว ครูพิมพ์ผิด อ่ะ ดี โอ ซี กด enter อ่า ที่สังเกตก็คือตรงนี้อะไรคะ ตรงนี้เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนลองกดคลิก อ่า เขาบอกว่าให้ดาวน์โหลดเนาะ อ่า เราจะมาดูกันว่าไฟล์นะคะ อะไรโผล่ขึ้นมา อืม นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะ อ่า โผล่มาแล้ว อ้าว ครูขอโทษ ครูขอโทษ อ่า ก็จะเป็นไฟล์ Word นะคะ โผล่ขึ้นมา อ่า วิธีการที่ครูทำให้ดูนะคะ พูดง่ายๆเลยเหมือนเป็นวิธีการโกง ถ้าเกิดหนูโตในระดับโตไป หนูสามารถนะคะ หาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย โดยการเขียนไฟล์ สมมุติครูให้หนูไปทำ PowerPoint รู้จักคำว่า PowerPoint ไหมคะ คือสื่อนำเสนอให้นักเรียนนะคะ กดพร้อมกัน เขียนว่า dot p t t กด enter ค่ะ อ่า เมื่อนักเรียนกดปุ๊บนะคะ มันจะเป็น พี ที ที ก็คือ PowerPoint อ่า เดี๋ยวครูจะลองกดอันนี้นะ ดูนะว่ามันจะมีอะไรขึ้นมา อ้าว มีหลายอันเลย อ่ะ เราลองกดอีกอันนึงซิ เขาบอกว่าต้องดาวน์โหลด อ่ะไหนลองอนุญาตสิคะ นี่ มาแล้ว เสร็จแล้ว PowerPoint อ่า นี่เป็นยังไงสวยงาม เห็นไหม จากนั้นถ้าเกิดเราจะเอาของเขา เราก็เปลี่ยนให้เป็นของเรา แต่เราต้องอ้างเลยคะ อ้างอิงของเขานะคะ ชื่อของเขาเห็นไหม โอ้โห ดีมากเลยเนี่ย วิธีสูตรลับนะคะ สูตรลับ อืม ต่อมา เมื่อเรารู้ประเภทไฟล์แล้วนะคะ เรามาดูไฟล์รูปภาพกันบ้าง ไฟล์รูปภาพให้ทำยังไง อ่า ครูบอกใช่ไหมว่าวิธีการค้นหารูป อ่า สมมุติครูจะค้นหารูป อืม รูปอะไรดี รูปการ์ตูน อ่ะ การ์ตูน การ์ตูน กานิเย่ เอาไม่ใช่ การ์ตูน เขียนไงเนี่ย อ่ะ การ์ตูน นะคะ ปุ๊บ กดไปที่ค้นหารูปภาพ อ่า เมื่อนักเรียนค้นหารูปภาพเสร็จแล้วใช่ไหม ครูอยากเอารูป นี้ อ่า นักเรียนดูนะคะ จากนั้นครูกดบันทึกรูปภาพ คลิกขวาเนาะ แล้วก็บันทึกเป็น นักเรียนสามารถทำตามได้เลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ประเภทไฟล์ที่โผล่มาตรงนี้เป็นอะไร เจ พี จี อ่า แสดงว่าภาพนั้นเป็นภาพนิ่งนะคะ อ่า ต่อมา เดี๋ยวครูจะให้ดูอีกอันนึง ให้ดูอีกอันนึง ให้ดูความแตกต่างนะคะ dot อ่ะ เติมคำว่า dot ไปด้วยดีกว่า เด็กนักเรียนจะได้เห็น dot png อ่า ถ้า dot png นะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นตาราง ตาราง ตาราง คือเราสามารถนำไปใส่พื้นหลังสีอื่นได้ โดยที่รูปภาพตัวข้างหน้ายังคงอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะให้ดู สมมุติว่าครูเอาตัว ตัวไหนดีนะ อ่ะ ลองตัวนี้ คลิกขวา ดาว บันทึกรูปภาพเป็น อ่า เมื่อครูบันทึกรูปภาพเป็น นักเรียนเห็นไหมคะ มันจะเป็น dot อะไร dot pn อะไรคะ png นะคะ ต่อมา ต่อมา นักเรียนก็ไปเป็น dot เหลืออะไรอีก เหลือภาพเคลื่อนไหวเนาะ ภาพเคลื่อนไหวเป็น dot เลยคะ J I F J I F นะคะ เรามาดูกันว่ามันจะเคลื่อนไหวไหม นี่เห็นไหมคะ เป็นแบบภาพเคลื่อนไหวมีหมาร้องไห้ฮือฮือฮือ อ่า จับจ้องตามองสิ จ้องตามอง มองว่าเมื่อไหร่นักเรียนจะส่งงานครูมาครบนะคะ อ่า ครูเหงาเหลือเกิน ครูคิดถึงเด็กนักเรียนนี่ อยู่บ้านนะคะ ปลอดภัยเนาะ ไม่อึดอัด ถ้าถ้าเราออกไปข้างนอกเราก็ต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะ อืม ต่อมา ครูบอกว่าเป็นประเภทรูปภาพและ ต่อมาเป็นประเภทตาราง ตารางใช้ dot อะไร อ่า สมมติครูจะเอาตารางคณิตศาสตร์งาน ครูเขียนว่าคำนวณละกัน ส่วนใหญ่โปรแกรมนี้นะคะ จะใช้ในการคำนวณทั้งสิ้นเนาะ คำนวณ คำนวณนะ คำนวณภาษี ภาษีนะคะ คำนวณภาษีใช้ dot x l s กด enter ไปใช่ไหม พอกด enter ปุ๊บ เห็นไหมคะ มันจะมีไฟล์อันนี้ อ่า ครูจะให้ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ อ่า มาแล้ว อ่า นี่ หน้าต่างนี้นะคะ คือเป็นไฟล์ของ Excel มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ควรคำนวณเงินต่างๆนะคะ นักเรียน อ่า ดูดูดู เป็นตัวเลขทั้งสิ้นเลยนะคะ สามารถบวกลบคูณหารได้ หาค่าเฉลี่ย หาค่าเบี่ยงเบนได้ แต่ต้องมีสูตรนะคะ สูตรในการคำนวณ ง่ายมากเลย เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดมานะคะ ครูจะสอนนักเรียนในการคำนวณสูตร Excel นะ อ่า ต่อมานะคะ อ่า เรากดปิดหน้านี้ไป ไฟล์ต่อไป ไฟล์ Animation เนาะ ไฟล์ Animation นี้ให้ให้สังเกตเลยนะคะ มันจะอยู่ใน YouTube อ่า เดี๋ยวเรามาดูเข้า YouTube กันนะคะ เข้า YouTube กัน YouTube อยู่บ้านนักเรียนดู YouTube กันบ่อยมาก ครูเชื่อได้เลยนะคะ อ่า เข้ามาที่ YouTube แล้วใช่ไหม อ่า เข้ากดเข้าไป เดี๋ยวดูซิ อ่า พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนกดสมมุติครูกดข่าวนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดารา
อ่า ครูกดข่าวนี้ปุ๊บ นักเรียนวิธีการดาวน์โหลดนะคะ นักเรียนเคย อ่ะ วิธีการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอ YouTube นะ กด เอส เอส ด้านหน้า ไป ดูซิว่าอะไรจะโผล่ขึ้นมา นี่เป็นวิธีการดาวน์โหลดนะคะ อ่า เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เมื่อกี้ที่ครูบอกอะ่ะ คือวิธีการดาวน์โหลดใช่ไหม ว-วิธีการดาวน์โหลด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
YouTube ให้นักเรียนกดไปที่ช่อง ยู อาร์ แอล นะคะ แล้วลบคำว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็ dot ไป เติม double S ไปข้างหน้า แล้วก็กด Enter นักเรียนสามารถดาวน์โหลด YouTube ลงใส่เครื่องได้นะคะ อ่ะ แล้วนักเรียนก็กดดาวน์โหลดไป อ่า จากนั้นมันก็ขึ้นโฆษณาอะไรก็แล้วแต่มัน เราอย่าไปสนใจ
สวัสดีค่ะ
นี่เรามาดูกันว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดารา
อันนี้นะคะก็จะเป็นไฟล์วิดีโอโผล่ขึ้นมาสำหรับในการดาวน์โหลด อ่า โอเค แล้วกดปิดก่อน ไหนดูซิ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดาราโซ
อ่า ต่อมานะคะ นักเรียน งานวันนี้ครูให้หนูนะคะ ทำยังไง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง ใบงาน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดาราโซนค่ะ
อ้าว เดี๋ยวครูขออนุญาตปิดนะคะ
เชือดไก่ให้ลิงดูผู้ว่า
เชื่อ อ่า เดี๋ยวครูขออนุญาตนะ ต่อมา ต่อมานะคะ ดอทนี้เนาะ อ่า ครูเคยสอนไปแล้วนะ เรื่องการใช้ โดเมนเนม ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า โดเมนเนม โดเมนเนมนี้คืออะไร คือเป็นนามสกุลของเว็บไซต์นั้นๆ อย่างเช่นโรงเรียนเรานะคะ บุญจิตวิทยา บุญจิตวิทยาเนี่ย เขาจะใช้ลงท้ายด้วยบุญ ดับเบิลยู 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 บุญจิต ดอท เอ ซี ดอท ที เอช อ่า เพราะเป็นเว็บไซต์อะไรคะ เว็บไซต์เกี่ยวกับทางการศึกษานั่นเองที่เราเรียนออนไลน์กันอยู่นะคะ ต่อมา ดอท or ดอท ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ขององค์กรที่ไม่หวังผลกำไร และอันที่สามนะคะ ดอท โก ดอท ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลไทย หรือเป็นหน่วยงานของราชการก็ได้เหมือนกัน ต่อมาอันสุดท้ายเลย ดอท โค ดอท ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ทางการค้าของบริษัทในประเทศไทย เห็นไหมคะนักเรียนที่เขาลงคำว่าประเทศไทย เพราะอะไร เพราะมันมีคำว่า ดอท ที เอช ที เอช ย่อตัวย่อของมันคือไทย นั่นเอง แต่ถ้าเกิดของต่างประเทศนะคะ Japan ก็จะเป็นตัวย่ออะไรคะ เจ พี อ่า แต่ละประเทศมันจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ตัวย่อของประเทศนั้นๆเนาะ อ่า ต่อมางานของครูคืออะไร อ่า แทนแทนดูรูปครูสิ ครูนะคะ จะให้นักเรียนค้นหาไฟล์งานชื่อพิมพ์ไปที่ Google นะคะ เขียนว่าโครงงานคอมพิวเตอร์ doc แล้วก็เซลฟี่นะคะ เซลฟี่ดังตัวอย่างที่ครูถ่ายรูปเลย อันนี้คือครูกดงานนะคะ เซลฟี่ ครูสามารถซูมได้นะ นักเรียน อ่า ครูจะซูมเลยว่าเด็กนักเรียนค้นหาจริงไม่จริงนะคะ แล้วนักเรียนก็ยกไลค์มาหนึ่งอัน อ่า แล้วแต่เราก็ได้ว่าเราจะโพสท่าไหนนะคะ แต่ครูเน้นให้เราเซลฟี่นะคะ เซลฟี่ต้องเซลฟี่กับมือนะคะ เข้าใจใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาเมื่อหนูนะคะ เซลฟี่เสร็จนะคะ ให้หนูอ่ะส่งไปที่ไลน์กลุ่มเรานะคะ ครูจะให้ห้าคะแนนนะคะ มีส่วนร่วมทุกอย่างเป็นคะแนนหมดเลย งานไม่เยอะหรอก เพราะว่าเราเรียนในคลิปแค่ ยี่สิบ นาทีเอง ถ้านักเรียนทำตามคลิปปุ๊บ ทำดูเสร็จปุ๊บแล้วทำเลย ครูหวังว่านักเรียนจะรวดเร็ว รวดเร็วทันใจ แล้วก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่น เล่นเกม ตีโอ อะไรนะ อาร์ โอ วี ดู YouTube ดูซีรีส์ อ่า จะได้มีเวลารีแลกซ์นะคะ โอเค หรือถ้าใครยังไม่มีกลุ่มนะคะ ก็กลุ่มเข้าด้วย แล้วก็เขียนนะคะ เขียนชื่อนามสกุล บอกชื่อนามสกุลครูด้วยนะ เมื่อนักเรียนอะส่งรูปมาให้นักเรียนแจ้งชื่อนามสกุลเลขที่ด้วยนะคะ ครูจะได้รู้แล้วก็ให้คะแนนได้ถูกเนาะ โอเค นั้นครูขอจบการสอนนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ หวังว่าเราจะเจอกันนะคะในเดือนหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ